สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ กัน จอมพลังลงพื้นที่ชายแดนศรีสะเกษ สร้างบังเกอร์ถนน เสริมความปลอดภัยให้ทหารแนวหน้าค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่า นายกันนทัศน์ พงษ์ไพบูลย์เวช หรือกัน จอมพลัง ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อสร้างบังเกอร์ให้กับหน่วยทหารพรานในพื้นที่ชายแดน หลังได้รับรายงานว่าฐานทหารดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่สีแดง ซึ่งเคยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การปะทะเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยในครั้งนั้นมีลูกระเบิดตกลงในพื้นที่หลายลูก และพบว่าบังเกอร์เดิมมีไม่เพียงพอต่อการป้องกัน การลงพื้นที่วันนี้ได้จัดทำบังเกอร์ขึ้นใหม่โดยใช้บล็อกปูนขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแรงและความหนาสูง สามารถรองรับกำลังพลได้มากกว่า 100 นาย พร้อมทั้งดำเนินการก่อสร้างให้หน่วยทหารดังกล่าวถึง 2 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้าพื้นที่ชายแดนศรีสะเกษ กัน จอมพลังเปิดเผยค่ะว่า วันนี้ได้ลงพื้นที่ก่อสร้างบังเกอร์เพิ่มเติม 2 จุด เพื่อให้ทหารพรานใช้เป็นที่หลบภัย หลังจากนี้จะลงพื้นที่ตรวจสอบถนนเส้นสำคัญอีกสายที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งเมื่อแล้วเสร็จจะช่วยให้การสัญจรและการลำเลียงกำลังทหารเป็นไปอย่างสะดวกมากขึ้น เสริมความมั่นคงและปกป้องอธิปไตยของประเทศ สำหรับบังเกอร์ที่สร้างให้ทหารในพื้นที่นั้น ยืนยันว่าแข็งแรงปลอดภัย และผ่านการใช้งานจริงแล้ว โดยเฉพาะที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งในช่วงการเปิดยุทธการ 5 วันที่ผ่านมา ทหารในพื้นที่ได้กล่าวขอบคุณมูลนิธิที่เข้ามาช่วยสร้างบังเกอร์ให้ เพราะช่วยปกป้องชีวิตทหารไว้ได้หลายคนในจุดที่ยังคงมีร่องรอยกระสุนและระเบิดของทหารกัมพูชาอยู่มาก ที่ผ่านมามูลนิธิกัน จอมพลัง ได้รับการประสานงานจากหลายพื้นที่ ให้เข้าไปช่วยสร้างบังเกอร์เพิ่มเติม ปัจจุบันมีบังเกอร์ที่สร้างแล้วกว่า 100 จุด ราคาก่อสร้างตั้งแต่ 50,000 บาท ไปจนถึงหลักล้านบาท โดยบางแห่งเช่น โรงพยาบาลพนมดงรัก มีบังเกอร์ขนาดใหญ่กว่าอาคารโรงพยาบาล ภายในติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิต เครื่องปั๊มหัวใจ ระบบไฟฟ้า ห้องน้ำ และสามารถรองรับคนได้หลายร้อยคน นอกจากนี้ยังได้สร้างบังเกอร์สำหรับทหารปืนใหญ่แนวหน้า เพื่อเสริมขวัญและความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ จากนั้นกันจอมพลังได้ลงพื้นที่ไปยังฐานทหารแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างกับพื้นที่ชายแดนประมาณ 200 เมตร เพื่อตรวจสอบสภาพเส้นทางและการติดตามความก้าวหน้า การก่อสร้างถนน ที่มูลนิธิได้เข้ามาช่วยดำเนินการให้หน่วยทหาร เนื่องจากเส้นทางเดิมมีความยากลำบากต่อการสัญจรและการลำเลียงกำลังพล จึงได้จัดทีมงานเข้ามาปรับปรุงและสร้างถนนสายดังกล่าวใหม่ เพื่อให้การเคลื่อนย้ายกำลังทหารเป็นไปอย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ